ยี้กับสายฝนชีช้าง
เปิดเรื่องน่านฟ้าชลาลัยมาก็เห็นติ๊ต๊ะ ชญานิศเป็นทั้งบาร์เทนเดอร์พนักงานโรงแรมแถมยังถูกตามทวงหนี้เรื่องนี้ต้องขยี้ติ๊ต๊ะซึ่งบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้รับบทสู้ชีวิตและยังเป็นการประกบจูเนียร์ กาจบัณฑิตที่มีความสูงห่างกันเกือบ ยี่สิบ เซนติเมตรและยังกวนทั้งในจอและนอกจอด้วยค่ะ
ไม่เคยรับดราม่าไม่เคยเล่นบทดราม่าขนาดนี้เลย สดใสแก่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความแบบรวย ดุจอัปสรมีความรวยอะไรอย่างงี้แต่ว่าอันนี้ก็คือสนุกสนุกที่ได้มารับบทนี้มากๆเลยถึงแม้ว่าในตัวบทเนี่ยจะเครียดมากเราทำการบ้านหนักมากแต่ว่าตอนเล่นแล้วเราแบบ complete อะมันรู้สึกแบบ ใจฟูอะเออใช่ค่ะก็วันแรกที่เข้ากองก็คือร้องไห้ทั้งวัน
ยังไงคะน้อง
ดราม่าบทดราม่าหนักมากแบบว่าครอบครัวที่บ้านอะเนาะอืมประมาณนั้น ความน่ารักก็จะมีเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตเรา อันนี้เป็นสิ่งที่สดใสที่สุดในชีวิตแก้มแล้ว อืมผู้ชายเข้ามาดูแลเข้ามาแบบว่า take care เราอะไรอย่างเงี้ยคอยแบบเอาใจใส่เราเราก็ทำให้แบบตอนแรกเราไม่ยอมรับเขานะ แต่ว่าเขาค่อยๆแบบตื้อเท่านั้นน่ะตื้ออะไรอย่างเงี้ย เอาเรื่องส่วนสูงหรือเอาเรื่องเหนื่อย
อ่ะส่วนสูงก่อน
ก็คือยืดคอค่ะก็แหงนหน้าขึ้นไปแล้วก็แบบมองให้มันแบบดูเป็นมุมนิดนึงไม่ก็ง่ายๆค่ะบล็อก บล็อกถุงทราย นิดนิดหน่อยหน่อยหลังๆมาก็เลยเริ่มเขาไม่ค่อยใช้บล็อกกับหนูแล้วค่ะ ใช่เป็นความ real เลยใช่ค่ะกวนทั้งนอกจอแล้วก็ในจอใช่เขาตื่นมาเขาเป็นธนากรเลยอะ จริงๆเพราะว่าเหมือนธนากรเขียนบทมาเพื่อเขา
อ่าไม่ได้ว่าหาจูเนียร์มารับบทเป็นธนากร
ไม่ธนากรเขียนมาเพื่อเขาเลยก็ทุกอย่างในนั้นนะคะเขาก็เติมไปเรื่อยกระโดดบ้างเล่นมุกบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่อั๋นก็ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้าง บทของแก้มเนี่ยเป็นบทที่มีมิติมากๆแล้วก็มีความเป็นมนุษย์ ที่ต้องเจอสิ่งต่างๆมากมาย
ที่สู้ชีวิตนอกจากจะต้องรับมือกับหนี้สินแล้วบอกเลยว่าต้องรับมือกับจูเนียร์ เอ้ยคุณกรณ์อันนี้สู้ชีวิตสุดๆค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง